อ๋ออึ่งครับอึ่ง ครับอึ่งครับ ปีละเที่ยครับ ปีหนึ่งมีครั้งเดียว เที่ยเดียวครับ อึ่งแม่ไข่ครับฝนตกเมื่อก่อนนี่ครับ ตกแห้ง ครับพอได้กินอยู่ครับอึ่ง ต้มครับวันนี้ ต้มสมอึ่งครับ พี่น้อง ครับหลังจากฝนตกนะครับมันขึ้นขึ้นก่อนนะครับมันตกมากครับพอได้กินนี่ครับ อึ่งครับวันนี้ที่ต้มครับ ต้มสมอึ่งครับ พี่น้องถ่ายกินกันนะครับเด้อ ครับวันนี้ก็ขอเวลาเตรียมของก่อนครับดูผู้เดียว มันมีผู้ซอยครับจับมือเดียวท้ายมือเดียวก็สะดวกเนาะครับ ก็อยากให้พี่น้องเบิ่งน้ำกันนะครับเนาะครับเนาะ อึ่งครับ อึ่งแม่ไข่ครับนี่ตัวไข่ๆนะครับเนาะ ต้มสมสู่พี่น้องกินนะครับ กินน้ำกันนะครับถ้าเขาแรงครับ จากที่ฝนนะครับที่ตั้งเขาไม่แล้วครับฝนครับ แรงวงจากไว้ตกบ่อนะครับทั้งนี้ทั้งอุดรนะครับเนาะ อำเภอบ้านผือนะครับ วันที่ตกอีกบ่อนะครับ นี่ครับมีต้มสมครับอยู่ผู้เดียวครับ อืม ใส่ที่แล้วน้ำมั่ง ร้อนแล้วร้อนแล้วอืมเดี๋ยว ต้องฝนนะไม่เด้อ ตัวไปตัวมันนะครับพี่น้อง <laughs> ก่อน โอ้ เออ หอน อืม เอาละบัดนี้ ปิดฝาเอาปิดฝาเพิ่นอืม รออีกสัก ครู่สักครู่เปียกันแม่นละ อึ่งเมไข่ ปีละครั้ง หนึ่งปีมีหนึ่งหนึ่งหน ปีละหนครับ นี่ทีเดียวครับอึ่งนี่ครับแซ่บครับ ในมาแตะมึกขึ้นหมดแล้วมันก็ได้เฮ็ดกินตอนแรก มาทันว่าง ยากนะครับน้องยากหลายจะเฮ็ดยังก็ยากก็เราก็เดียว โอ้ย เวียกงานนี่นะครับพี่น้อง ครับรออีกสักปึ๊ดแล้วครับ นี่ก็ได้ที่ละ อยากไปเตรียมของอย่างอื่นก่อน อืมใกล้ที่ได้ที่แล้วครับป่ะนะ อืม เป็นไง กำหนดประหมดเนาะ อืม มันเปียครับเรารออีกน้อยก่อนก็จะได้ที่ละ สักครู่สักครู่ มาครับบ้านเนี่ย หลังจากที่รอคอย มาแล้วครับเด้อบ้านนี้พี่น้อง กินข้าวนำกันนะครับบ้านนี้ต้มอึ่งครับ แล้วแล้วครับแล้วแล้ว อึ่งแม่ไข่นะครับ ต้มแบบบ้านๆนะครับอีสานบ้านเฮานะครับกับแก้ว อืม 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 กำลังไข่ครับ อึ่ง อืม ครับไข่มันมันครับไข่ครับ อืม ครับพี่น้อง อืม ขอท่าขอท่า นี่นะครับมันแซ่บครับปีนึงมีทีเดียวครับ แซ่บบางนี้แล้วครับ อืม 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 หอมครับ อืม อืม น้ำใบมะขามอ่อน ที่เด็ดอยู่พี่นะครับพี่น้อง อืม โอ้ยอยากใส่มือนะครับมันทั้งแซ่บ ขากะขาอ่อน อืม ต้มเปี้ยไหล ครับ อืม ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับนะ ได้มีกำลังใจในการทำวิดีโอต่อไปครับพี่น้อง ฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์เลยนะครับ ก็เป็นกำลังใจนะครับผม วันนี้ก็ ขอ กราบสวัสดีครับพี่น้อง ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับเนาะ ขอเจริญอาหารแป๊บนึงนะครับ บ่มีท่านมี ขาตึงขาตั้งตั้งกล้องตั้งหยังนะครับใส่มือเดียวบ่ถนัดแหมกินบ่นั่นไหม อืมครับ พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะครับเด้อ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำเลยนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ